สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายจิตเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มื้อนี้ยายจิตบ่ได้พามากินเด้พี่น้อง แต่ว่ายายจิตสิพามาเฮ็ดกล้วยน้ำว้าตากแดดพี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเลยจ้า อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังดอกค่ะ มีกล้วย มีกะละมัง มีมีดเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเลยจ้า ยายจิตสิพาปอกกล้วยก่อนบัดทีนี้ ปอกไปเรื่อยๆ จนหมดหวีพุ้นล่ะพี่น้อง มาเบิ่งตอนยายจิตปอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายจิตก็ปอกแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า บัดนี้ยายจิตสิพามาฝานให้มันเป็นเปียงไหมพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็มาเรียงใส่กระด้งเลยเนาะค่ะเนาะ เรียงไปเลย ยายจิตก็พาเฮ็ดแบบบ้านๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง เสียดายกล้วยมันกินบ่ทัน เฮาก็ต้องเฮ็ดตากแดดไว้พี่น้อง มาเบิ่งตอนยายจิตเฮ็ดแล้วเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้อง มาเบิ่งคลิปต่อไปตอนกล้วยแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ